สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติของวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ฮานอยปกติก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะ มีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางเขาจะมาวางเรียกให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ฝากตามนี้นะครับ เรามาชมกันเลยนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งกับสองนะครับศูนย์หนึ่งสองนะ เน้นที่หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งกันไว้นะครับ ส่วน สองก็ สองสามสามสอง สองสี่สี่สอง สองห้าห้าสอง สองหกหกสอง สองหนึ่งหนึ่งสองนะครับ กันกันไว้ครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับเน้นที่หนึ่งนะ เน้นที่หนึ่งนะครับหนึ่งเป็นหลักนะครับ มานี้นะครับ เน้นที่หนึ่งก็ตรงนี้นะครับเอาไปรูดไปวิ่งนะครับ ตรงนี้นะครับอันนี้คือชุดวิน ครับตามนี้เลยนะครับ ครับ ครับ ครับโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับมาในปกติออกหกโมงเย็นนะ หกโมงเย็นถึงหกโมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณนะครับ มาดูกันครับ ครับ โชคดีเฮงๆครับสวัสดีครับ